สวัสดีมนุษย์ที่เล่นเกมเป็นงานอดิเรกทุกคน คลิปนี้เราอยู่ในเกม Cabal Mobile สำหรับคลิปนี้เราจะมาลงดัน map part 50 รอบ โดยปราศจากพรีเมียม ซึ่งตัวลุงเอง ลุงยังไม่ได้เติม ก็เลยลองเล่นแบบไม่มีพรีเมียมดู ดวงอาจจะดีก็ได้ ส่วนเวลาที่ใช้ในการลงดันในแต่ละรอบอยู่ที่ประมาณ 7 นาทีคูณ 50 รอบ เท่ากับใช้เวลาไป 5.8 ชั่วโมง และนี่ก็คือผลประกอบการที่เราได้มา 1. มอเตอร์ไซค์บลู 1 คัน 33M 2. Belt of Rapid บวก 4 1 ชิ้น 0.3M 3. ดอกฟ้า 13 กอง 0.4M 4. ดอกแดง 6 กอง บวกเศษ 95 4M 5. หินออฟม่วง 8 เม็ด 0.3M 6. หินออฟเขียว 93 เม็ดถ้วน 0.9M 7. หินบวกส้ม 54 เม็ดถ้วน 12M 8. หินบวกเหลือง 149 เม็ดถ้วน 27M และไอเทมอื่นๆ 2.4M ค่าใบดัน 22M ขายได้ 70M กำไรที่เราได้จะอยู่ที่ 48M ดันนี้เป็นดันที่ลงยังไงก็ไม่ขาดทุนเพราะมีบอสให้จัดการถึง 16 ตัว รู้สึกว่าลงแบบไม่มีพรีเมียมเนี่ย หินจะตกบ่อยเป็นพิเศษ และลุงก็ได้มอเตอร์ไซค์คันแรกหลังจากที่พรีเมียมหมดสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กด sub จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆที่จะมาเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่มาแน่นอน สวัสดี